สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะคลิป2สำหรับวันนี้เรา ลองไปดูที่นาดงดอกกันค่ะ พายุที่เข้าเนี่ยทำความเสียหายอะไรที่นาดงดอกบ้างฟังแล้วเราจะอึ้ง อึ้งในความสามารถของไอ้พวย ค่ะมีภาพแรกเท่านั้นที่เป็นภาพใหม่ของวันนี้นะคะ ก็เถิกศรีก็ ทำคลิปให้ดูว่าต้องเตรียมรับมือเตรียมอะไรอะไรยังไงก็รับมือจากการต้องย้ายที่ย้ายทางเพราะว่าน้ำท่วมนะคะน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมเข้ามาในบ้านน้ำไม่ได้ท่วมในนาแต่น้ำเนี่ยท่วมอยู่ในบ้านที่ไอ้พวยสร้าง ไม่รู้เป็นมากี่ครั้งแล้วนะคะที่น้ำท่วมในบ้านของไอ้พวย เป็นมาหลายครั้งมากนะคะ ส่วน3ภาพที่เหลือนี่เป็นภาพเมื่อวานจาก เฟซบุ๊กของไอ้จ่าจอมดูดนะคะก็พูดถึงว่านี่เข้าไป พายุมาแล้ว น้ำเข้าน้ำขังอยู่ในบ้าน เขาก็เข้าไปทำความสะอาดอะไรกัน เราจะเห็นว่า ภาพเนี่ยเป็นน้ำโคลนจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นน้ำโคลนตามภาพแรกที่พอแห้งแล้วมีโคลนขังเนี่ย คงไม่น่าจะใช่น้ำที่หล่นจากฟ้า น่าจะเป็นน้ำที่หลากมาแล้วมาเข้าบ้านมันเข้าได้ยังไงคะ มันเข้าได้ยังไงเดี๋ยวไปฟังอีเถิกค่ะ
ความสูงของน้ำก็อยู่ที่ โอ้โหหนึ่งฝ่ามือ มันเข้าห้องอยู่หนึ่งฝ่ามือทุกคน หนึ่งฝ่ามือ โซฟานี่เปียกเพราะว่าโซฟาเตี้ย โซฟาเตี้ย ก็ ฝนก็ตกอีกเมื่อคืนฝนก็ตกอีกนะคิดดูว่าหนึ่งฝ่ามือสูงขนาดไหนแต่ว่าเตียงนี้ก็คือโชคดีหน่อยคือมันยกพื้นสูง ยกพื้นสูงพอดีกับน้ำเข้าทุกคนกับพื้นมันก็อาจจะแบบโดนนิดหน่อยบ้างแต่ว่า ก็คือไม่ได้เปียกไม่ได้เสียหายนะ เตียงมันก็เข้าความสูงหนึ่งฝ่ามือและเป็นดินลูกรังที่มันไหลมา จากทุ่งนาทุกคน มันจะมาจากข้างบนอ่ะจากบ้านยูทูบเบอร์จากทุ่งนา ก็คือพอดีมันมีสระใช่ไหมมีสระ ทีเนี้ยปกติแล้วทุ่งนามันก็จะรับน้ำได้อยู่มันจะแบบมาตรงที่เราไม่ได้ขุดสระทีเนี้ยขุดสระเนี่ย ไอ้ ป้าก็บอกลุงอยู่ว่าให้ทำท่อน้ำคือน้ำไหลจากทุ่งนาไหลจากทุ่งนาแล้วก็ให้มันมาเข้าท่อแล้วลงที่สระ แล้วก็ทำท่ออีกด้านหนึ่งก็คือตรงด้านที่เราขุดร่องเอาไว้ตรงหลังร้านก๋วยเตี๋ยว ก็คือให้ทำร่องเอาไว้ ลุงก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงหน้าฝนทุกคนแล้วก็ขุด ประมาณนี้แหละ ทีเนี้ย มันพายุเข้าหรือเปล่าข่าวพายุเข้าไหมหรือว่าฝนตามธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาตินะ แล้วทีเนี้ย ตอนแรกมันก็ไม่เท่าไหร่ไงแต่พอมันมาแล้วก็นำเข้าน้ำดินมันอยู่ตัวแล้วน้ำมันก็ ไหลล้นลงมาเลยมันไม่ลงสระน้ำไม่ลงสระทุกคน แล้วบ้านลุงเนี่ยเป็นหลังที่แบบ อยู่ต่ำกว่าบ้านยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำไปทุกหลังเลยต่ำกว่าทุกหลังมันก็จะไหลลงมาที่ต่ำอยู่แล้วน้ำแล้วก็ ไม่มีทางออก พอขุดร่องอันนี้ก็ร่องเล็กนิดเดียวร่องเล็กนิดเดียว มันก็เลยเข้าบ้านมันก็เข้าทางหลังบ้านทุกคนมันไม่ได้บางคนบอกว่าหลังคารั่วฝ้ารั่วอะไรเงี้ยหลังคาไม่รั่วอะไรไม่รั่วทุกคน อะไรไม่รั่วมันเข้าตามตอกออกตามประตูทุกคน มันก็เข้าทางหลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านตรงซักผ้าน่ะมันจะมีรูเอาไว้เป็นรูระบายน้ำออก เวลา เป็นรูไอ้ใส่เรียกว่าใส่ท่อ ที่ต่อไม่มีท่อน้ำออกต่อจากไดต่อออกจากไดอะไรทุกคน แล้วก็
Retrouvez toutes les promos et bons plans de votre catalogue sur carrefour.fr ou sur l'application Carrefour.
มันก็ เลยเข้าทางนั้นแหละมันก็ทะลักทะลักทะลักเข้ามาเพราะว่าน้ำไม่ได้ออกไปไหนมันก็เลยล้นเข้ามาในบ้าน มันก็เข้าผ่านประตูผ่านอะไรมันล้นประตูมาล้นขอบประตูเข้ามา มันล้นอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งฝ่ามือความสูงหนึ่งฝ่ามืออ่ะเลยข้อเท้าเลยทุกคน มันก็เข้ามา ปลั๊กไฟตรงคอมเก่าเขาน่ะมันอยู่ต่ำทุกคน ถ้ามันท่วมสูงขึ้นอีก ประมาณเนี้ยประมาณเลยข้อมือมาเนี่ยเข้าปลั๊กไฟเลยไม่อยากจะคิดสภาพเลยเพราะมีปลั๊กไฟตัวต่ำด้วยไว้ทำตัวเตี้ยไว้
อีเถิกบอกว่าน้ำเข้าทางตรอกออกทางประตู ดิฉันว่าน้ำมันเข้าทางรูแล้วไม่ออกไปไหน ขังอยู่ในห้องที่อยู่ท้ายสุด เพราะว่าเราจะเห็นที่ดินอันนั้นเนี่ยนะคะทุกที่นั่นแหละค่ะ ข้างถนนมันจะมีทางระบายน้ำเพราะฉะนั้นทางอื่นมันจะต้องสูงกว่า ตั้งแต่เราไปอยู่ เราไม่ได้ไปอยู่เราตามไปดูเขาไปอยู่กันใหม่ๆเนี่ยนะคะพอฝนตกมาเนี่ยน้ำจากทางท้ายสุดเนี่ยจะไหลกุกกุกแล้วจำได้ไหมคะถนนเกษตรตรงนั้นเนี่ยนะคะมันจะเป็นหลังเตาตอนที่เขาไปอยู่ใหม่ๆมันจะมีเหมือนกับเป็นคลองที่ระบายน้ำน้ำตกจาก ถนนมามันก็จะมาลงข้างคลองแล้วมันก็จะไหลไปที่ข้างหน้าตรงข้างถนนดำตรงคลองระบายน้ำถนนดำ ในเมเดถึงบอกว่า ไอ้ถนนกลางอ่ะอย่าไปทำอะไรนะปล่อยไว้เพราะอะไรเราจะเห็นสองข้างน้ำจะมาตามนั้น ควรจะใส่คูระบายน้ำดิฉันเคยพูดเสมอว่าที่นั่นน่ะเอาแต่ถมสร้างขายที่ถมสร้างขายที่ถมสร้างไม่ได้วางแผนการระบายน้ำเขาอ้างว่ามีคลองไส้ไก่อยู่นิดนึงไอ้คลองไส้ไก่ถ้าหน้าฝนปกติปีก่อนมันขนาดปีก่อนเรายังเห็นบางทีมันไม่ค่อยจะรอดนะคะ ถ้ามีตกซ้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ล้นตรงนั้นแล้วเราก็เห็นดิฉันตอนแรกดิฉันเดาว่าน้ำบ้านหลังแรกที่น้ำจะต้องท่วมเนี่ยน่าจะเป็นนาคาบุรี เพราะเขาไอ้ถนนกลางตรงนั้นน่ะเขาสร้างปูนมาปิดเอาไว้เพราะฉะนั้นน้ำที่จากด้านท้ายสวนมันจะไปกันตรงที่ถนนกลางหน้าบ้านนาคาบุรีแต่ปรากฏว่าบ้านที่ท่วมก่อนเพื่อนกลายเป็นบ้านอีถึกน้ำขังอยู่ข้างใน อย่างที่ฟังที่อีถึกแล้วน้ำเข้ามาจากรูระบายน้ำเขามีรูระบายน้ำตรงช่วงซักล้างของเขาเอาไว้ น้ำที่มาจากทางด้านท้ายระบายไม่ทัน ท้นด้านข้างก็เข้ามาในรูของเขาเข้ามาในรูนั้นแล้วมันก็เข้าบ้าน ผ่านตรงนั้นผ่าน ประตูผ่านทุกอย่างแล้วก็เข้าไปอุดตันอยู่ในห้องนอนของลูกชายข้างล่างถ้าฟังจากที่อีถึกพูดเนี่ยประมาณฝ่ามือนึงนี่เยอะนะคะ เยอะนะ วันนี้พายุลูกนี้อย่างนี้ วันหน้าถ้ามีพายุลูกอื่นแรงกว่านี้จะอยู่กันได้ไหมจะอยู่กันยังไงกลางคืนนอนจะไปอุดรูก่อนไหม <laughs> เขาจะแก้ปัญหายังไงที่นั่นเนี่ยนะคะ เราเห็นว่าบ้านของย่าอาชีเนี่ยโดนประจำ เวลาที่น้ำมาหลากๆแล้ว หลากไม่ทันมันก็จะท้นเข้าบ้านย่าอาชี ที่ เป็นพื้นราบไม่ได้ยกสูง เพราะฉะนั้นบ้านหลายหลังเขารู้ตรงนี้เวลาเขาทำเขาจะยกสูงไอ้บ้านที่ติดพื้นดินเนี่ยให้ระวังเอาไว้ น้ำมาจริงๆเนี่ยเข้าบ้านกันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ คุณต้องขุดคลอง ระบายน้ำตรงข้างถนนเนี่ยให้มันลึก ทำทางระบายน้ำให้มันดี ทำให้น้ำมาถึงตรงนี้แล้วมันเข้าไปทางคลองระบาย ไหลไปได้ทัน ต้องทำทุกอย่างในลักษณะแบบนี้นะคะถ้าไม่ทำเนี่ยที่นั่นก็จะทุกปีก็จะมีปัญหาเดิมๆนี่คือการทำงานของช่างเถอะและพวกคุณทุกคนก็อวยกันว่าโอ้โห ลุงช่างวิสัยทัศน์ดีมองการไกลคุณก็เห็นไอ้ตรงหน้าร้านกาแฟฝนก็สาดเข้ามา น้ำขังตรงหน้าแท่นบวงสรวง น้ำขังตรงหน้าบ้านนาคาบุรี น้ำไหลท้นน้ำไปไม่ทันในหลายๆที่ แล้วลองคิดดูนะคะ ตอนนี้ส่วนหนึ่ง ก็คือมีบ้านที่ตั้งกำแพงสูงไว้แล้ว มีที่ดินที่มาตั้งกำแพงสูง ถ้าทุกที่ถมสูง ถมสูง ถมสูง ส่วนที่ต่ำที่สุดคือถนนกลาง ถนนกลางจะต่ำ แล้วจะไปรอดไหม ต่อไปถนนกลางมันต่ำ น้ำก็ไหลมาแล้วมาตันอยู่ตรงไหน ตรง พื้นปูนที่เทเอาไว้ มันก็จะต้องมีท้นเข้ามา เดี๋ยวหอพระก็จะท่วม นาคาบุรีก็จะท้น ทุกอย่าง จะกลายเป็นเมืองบาดาลจริงๆ อย่างที่เขาฝัน นี่คือฝีมือของช่างใหญ่อย่างชัยพลในการ ทำอะไรไม่วางแผน ทำโว้ยทำวะทำไปข้างหน้า แล้วที่เห็นเนี่ยก็คือ ไม่รู้ไอ้ผัวตัวแสบไปอยู่ไหน แต่เมียต้องเข็นเตียง ต้องย้ายตู้ได้ทำคนเดียวจริงๆ จะทำอย่างนี้ทุกครั้งที่น้ำท่วมย้ายหนีอย่างนั้นเหรอ จะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง จะแก้ปัญหาการระบายน้ำในนานั้นอย่างไร อีกไม่นานมันจะกลายเป็นเมืองบาดาล แล้วก็ล้างด้วยใช่ไหม